สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่หลายคนในไทยรู้จักกันดี และในปี 2025 นี้ก็กลับมาพร้อมการปรับโฉมและอัปเกรดใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น นี่คือ Isuzu MU-X รุ่นปี 2025 รถ PPV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มผู้ใช้จริงทั้งในเมืองและต่างจังหวัด และปีนี้ Isuzu ได้พัฒนา MU-X ให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก MU-X 2025 มีการปรับดีไซน์ให้ดูหรูขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงแบบ SUV ที่พร้อมลุยเส้นสายของตัวรถถูกปรับให้เฉียบคมยิ่งขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Isuzu สีโครเมียมแบบเข้มช่วยให้หน้ารถดูทรงพลังมากขึ้น ไฟหน้าแบบ bi-LED ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความทันสมัยและในรุ่นสูงสุดยังมีระบบไฟหน้า Adaptive ที่ปรับองศาตามพวงมาลัยโดยอัตโนมัติ กันชนหน้ามีการออกแบบใหม่พร้อมช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกบึกบึนและพรีเมียมไปพร้อมกัน ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่ดูหรูแต่ยังให้ความแข็งแรงในแบบรถลุย ชายล่างประตูตกแต่งด้วยโครเมียมแบบด้าน เสริมความสปอร์ตและหรูหราไปในตัว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องรอบคันทำงานร่วมกับระบบ 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น หลังคามีราวแร็กแบบในตัวรองรับการติดตั้งกล่องสัมภาระหรืออุปกรณ์เดินทางเพิ่มเติมได้ ส่วนด้านหลังของตัวรถมีการเปลี่ยนดีไซน์ไฟท้ายใหม่ให้เป็นแบบ LED Light Guide ทรงยาวพร้อมประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีในรุ่นสูงสุด เพิ่มความสะดวกเวลาถือของหรือยกของขึ้นรถ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร MU-X ปี 2025 สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความกว้างขวางและความเรียบหรูของวัสดุ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงมีให้เลือกทั้งโทนสีดำน้ำตาลและครีมขึ้นอยู่กับรุ่นและสไตล์ผู้ใช้งาน คอนโซลกลางและแผงประตูตกแต่งด้วยลายไม้เทียมหรือวัสดุเมทัลลิกแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางที่แม่นยำ หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับแสดงผลได้หลายรูปแบบ ทั้งข้อมูลการขับขี่มาตรวัดอัจฉริยะหรือแสดงระบบช่วยเหลือขณะขับขี่อย่างละเอียด ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทุกแถว มีพอร์ตชาร์จ USB-A และ USB-C ครบทุกแถวเบาะแถว 2 ปรับเอนได้พร้อมระบบพับแยก 60-40 ส่วนเบาะแถว 3 ยังคงใช้งานได้จริง พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ในด้านระบบความปลอดภัย MUX ปีนี้จัดเต็มด้วย Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่ประกอบด้วยระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอย และกล้องมองภาพรอบคันแบบ 3D พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเรียกได้ว่าเทียบชั้น SUV ระดับพรีเมียมเลยก็ว่าได้ ด้านขุมพลังยังคงเชื่อมั่นได้เหมือนเดิม MUX ปี 2025 มาพร้อม 2 เครื่องยนต์ให้เลือกคือเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 DD Blue Power Turbo 150 แรงม้าเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปที่เน้นความประหยัด และเครื่องยนต์ 3.0 DD Blue Power Turbo 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานบรรทุกหรือเดินทางไกล เครื่องยนต์ทั้งสองแบบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองดียิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยในรุ่น 4WD จะมาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับเคลื่อนตามสภาพพื้นผิว เช่นทางลื่นโคลนหรือหินลอยช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นใจขณะขับบนเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังแบบ 5 ลิงก์พร้อมคอยล์สปริงปรับจูนใหม่ให้การเกาะถนนดีขึ้นแต่ยังให้ความนุ่มนวลในการเดินทางไกล ด้านการประหยัดน้ำมัน Isuzu ยังทำได้ดีเครื่องยนต์ 1.9 สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนเครื่องยนต์ 3.0 จะอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานจริง ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับรถในกลุ่มนี้ สำหรับราคาจำหน่าย MUX 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.19 ล้านบาทในรุ่น 1.9 Active และไล่ขึ้นไปจนถึงรุ่นท็อปสุด 3.0 Ultimate 4WD ที่ราคาอยู่ราว 1.64 ล้านบาท ซึ่งในรุ่นสูงสุดคุณจะได้ทุกฟีเจอร์ทั้งภายนอก ภายในระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่
และระบบความปลอดภัยครบถ้วนรวมถึงภายในที่หรูหรา ใกล้เคียง SUV ระดับ 2 ล้านขึ้นไปด้วยภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐาน ความอเนกประสงค์ในการใช้งานความประหยัดจากเครื่องยนต์ดีเซล และความคุ้มค่าของอุปกรณ์ที่ให้มาครบถ้วน MUX 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือสำหรับคนไทย ทั้งสายครอบครัว และสายลุย โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัด หรือผู้ที่ต้องใช้รถเพื่อเดินทางระยะไกล เป็นประจำทั้งหมดนี้ คือภาพรวมของ Isuzu MU-X รุ่นปี 2025 ที่เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่ลงตัว ทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยี และสมรรถนะในการขับขี่ หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความทนทานพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ และคุ้มค่ากับเงินทุกบาท รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ